อะไรนะ
เรื่อง
Jingle Bell ใช่ไหมคะ
ไม่ถึงกับเบ ใช่
วันนี้เราจะเรียน Jingle Bell ใครไหนไหนดูชุดซิใครพร้อมแล้ว โอ้โห หลายคนพร้อมแล้วชุดพร้อมมากเลย ชุดพร้อม หน้าพร้อม หมวกพร้อม ผมพร้อม
หมุนกล้องหน่อยหมุนกล้อง
ยืนโชว์หน่อยค่ะ วันนี้ใครใส่ชุดสวยชุดแซนตี้ซานตาคลอสมาไหนชุดโชว์ชุดสวยตัวเองหน่อยเร็ว อืม วันนี้ครูยุใส่เสื้อแดงมาอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ย กับหมวกแซนตี้ วันนี้ครูยุสวยไหมคะ
สวย
ไม่ตอบดูธงวา
อันนี้อ่ะ ฮึ
สวยเหมือนเดิมค่ะ
อ่าอ่า
สวยครับ
ธงวาวันนี้
สวยครับสวยเหมือนเดิมครับ
สวย อ้าวพร้อมหรือยังก่อนที่เราจะเริ่มเรียน
ซานตาคลอสด้วย
ฮะ เด็กๆก็สวยค่ะ วันนี้โอ้โหสวยน่ารักทุกคนเลย ใครพร้อมที่จะเต้น Jingle Bell แล้วอ้าวลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เด็กๆไม่เต้น ไม่เต้นไม่เป็นไร เดี๋ยวครูยุเต้นให้ดู อ้าวเต้นไปพร้อมๆกันเลย Jingle bell, jingle all the way. จริงจริง จริงจริง จริงจริง
คุณแค่ศูนย์เจ็ด
ออมสินไปไหนแล้วออมสิน Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey. โอ้ จริงจริงจริง เย้ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ น้ำหวานเขายังไม่เรียนกันนะคะลูกเขาเต้นกันค่ะ เย้ เก่งมากเลยปรบมือให้เต้นหน่อยค่ะ เยี่ยมมากใครเต้นกับคุณครูเมื่อกี้ยกมือมา สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
นิชาไปไหนแล้ว สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกอ่าเมื่อวานนี้ครูยุบอกแล้ววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเพลง Jingle Bell เพลง Jingle Bell ใช้สำหรับร้องวันอะไรคะ วัน Christmas Day เมื่อวานนี้การบ้านคุณครูให้เด็กๆวาดรูปการ์ด
ยังไง
Merry Christmas ไหนเอามาโชว์หน่อยเร็วใครทำเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วไหนเอามาดูหน่อยค่ะ นี่หน้านี้ ไหนใครเสร็จแล้วเมื่อวานนี้
ถ้ามันไม่เหมือนคุยุเลยอ่ะ
ที่วาดใครระบายสีเสร็จแล้วอุ้ยสวยมากเลยค่ะข้าวโอ๊ต
ไม่เป็นไรค่ะ บอกคุณครูแล้ว
วาดเองหรือเปล่าคะ
ถ้าบอกแม่ช่วยค่ะ
คุณ อ่าคุณแม่ช่วยใครอีกน้องคุณ สวยจังเลย ไหนไหนใครใครจะโชว์ผลงานตัวเองเรามาดูสิคะ
สวัสดี
น้องอะไร
คุณครูคะ
คุณ
ผมเสร็จแล้วค่ะ
น้องพามโอ้โหสวยมากเลย
แกะยังไงอะพ่อ
เสร็จแล้วค่ะ
กรเสร็จแล้วน้องกรเสร็จแล้ว เจ้าคุณเสร็จหรือยังคะ
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่า
นาเดียก็เสร็จแล้ววิสวยคุณครูดูสิ
อืม
ค่ะ
วาสนา พอดี
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะหนู
พอดี สวยจังเลยเด็กๆว่าสวยมากเลยลูก น้องอันนาเสร็จหรือยังคะ
เปิดยังบอกเลย
ตอบเปิดไมค์ตอบครูยูว่าเสร็จแล้วค่ะ
ไหนดู โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่
ใช
บอกว่าหนู
่
ะ
ค่ะบอกคุณครูค่ะหนู
ไหน
พ่อนี่แกะ
ของตัว
หนู
ยัง
เอง
เสร็จแล้วค่ะ
ไงอ่ะพ่อ
สวย ปิ่นโต
ตอบคุณครูเร็วเสร็จแล้วค่ะ
หน้าไหนลูก
เสร็จแล้วค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อีฟซี่สวยมากค่ะ
หนูเสร็จ
อะไรสีน้ำเงินน่ะอีฟซี่
ต้น
ไอ้สิ
ต้นคริสต์มาส
อะไรสีน้ำเงินคะอีฟซี่
ต้นคริสต์มาส
บอกคุณครูหน่อยค่ะ
ฉันคิดมาก
ไหนเล่าให้คุณครูฟังสิคะหนูวาดรูปอะไรคะอีฟซี่
อะไร
วาดรูปต้นคริสต์มาส
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ เพื่อนนะคะอีฟซี่จะเป็นตัวแทนของเพื่อนในการ
อืมว่าอะไรบ้าง
บรรยายภาพที่อีฟซี่วาดมา
หนู
อ่ายิปซี่ไหนลองบอกเพื่อนสิคะว่าหนูวาดอะไรมาคะ
หนูวาดต้นคริสต์มาสแล้วก็มีมี ซานต้า แล้วก็ระบาย
มีซานต้า
แล้วก็มีหิมะ แล้วก็
อืม
แล้ว แล้วก็ระบายสีสอง สี สีหนึ่งเป็นสีเขียว อีก อีกต้นหนึ่งเป็นสี ฟ้า เสร็จแล้ว
อ๋อ
ดาวหนูก็วาด
อ้าวไหนโชว์ผลงานอีกครั้งหนึ่งสิคะ อ่าของอีฟซี่นะคะ ภาพนี้มันเป็นวันอะไรคะ
วันคริสต์มาสค่ะ
วันคริสต์มาสอ้าวทุกคนตบมือให้อีฟซี่หน่อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะสีแดงก็เป็นชุดซานตาคลอสนะคะสีแดงสีเขียวก็คือต้นคริสต์มาสนะคะอ้าวใครอยากจะ นำเสนอผลงานของตัวเองอีกคะ
โอ้ย
ใครคะ อยากได้เป็นผู้ชายบ้าง
เช่นอ่ะ
เอาเลย ใครจะบรรยายเอา
พูดดัง
หนึ่งครับ
ยกมือค่ะลูก น้องเป็นหนึ่งอ้าวเชิญค่ะเป็นหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเป็นหนึ่งต้องเคี้ยวอาหารในปากให้เสร็จก่อนนะคะ
ๆมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมันจะติดคอ อร่อยไหมอ้าวเป็นหนึ่งบรรยายภาพตัวเองค่ะถ้าช้ากว่านี้เขาจะให้เพื่อนคนอื่นแล้ว
เนี่ย พูดดังๆมีอะไรบ้างแล้ว
อะไร
มีต้นคริสต์มาส
ต้น
พูดดังๆ โอ้
เป็นหนึ่งไปเกียร์เหรอคุณแม่ คุณแม่สะกิดนิดนึงค่ะคุณลูกรู้สึกเหมือนยังไม่ตื่น อ้าวเดี๋ยวเราไปที่นาบุญก่อนนะ
นกมีหิมะ
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งพร้อมเมื่อไหร่เป็นหนึ่งค่อย inbox เข้ามานะอ้าวเป็นหนึ่งอ้าวอ่านาบุญอ่ะทุกคนฟังนาบุญค่ะ นาบุญเล่ามาลูกเปิดไมค์ค่ะนาบุญ
มีต้นโมมาแล้วก็หิมะแล้วก็ต้นคริสต์มาสครับ
แล้วอะไรอีกคะลูก หนูดู หนูดูที่รูปสิคะหนูวาดอะไรอีกคะ อืม มีอะไรอีกคะลูก
ก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์ครับ
หืม
ก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์ครับ
ก้อนเมฆแล้วพระอาทิตย์ครับ ว้า เออ ใจหายใจคว่ำหมดเลย ปรบมือให้นาบุญค่ะ อ่าวใครจะเล่าอีกยกมือค่ะ ใครนะ ทามอยู่ไหนทามอ้าวทามยกมืออ้าวทามโอ้โหวันนี้ชุดมากเลิศ อ้าวทามเล่ามาค่ะค่ะเล่ามาเลยค่ะไหนไหนโชว์รูปก่อน ไหนว่าบอกเพื่อนซิทามวาดรูปอะไรโอ้โหสวยมากเลย
แล้วก็
ทำเองเปล่า
แล้วก็คริสต์มาส
อ่ะพูดดังๆพูดดังๆพูดไม่ได้ยินค่ะ
โนแมน แล้วก็ ดาว
ดาว
แล้วก็ขี่ม้า
หิมะ อะไรอีกคะ ทำเองไหมคะ
โนแมน
ฮะ
โนแมน
ทำเองเก่งมากค่ะปรบมือให้ทำเลยค่ะ อ้าวอยากได้อีกอยากได้อีกกี่คนไปแล้วนะ สามแล้วเนาะอีกสองคนอีกสองคนเร็วยกมือ ปูตูปิด อ้าวยกมือค่ะใคร หน้าจอใหญ่อะ อ่าน้องคริสคริส น้องคริสวาดเสร็จหรือยังคะ อ้าวไหนน้องคริสเปิดไมค์เล่าให้เพื่อนฟังสิคะหนูวาดยังไงมาคะ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
ยังไม่ได้ทำโอเคไม่เป็นไรวันไหนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาผลงานมาโชว์ให้คุณครูอ้าวไปคนต่อไปค่ะ น้ำชาค่ะ น้ำชาสามทับสองค่ะ น้ำชาโชว์ผลงานตัวเองหน่อยค่ะ ไหนเล่าให้น้องฟังสิคะหนูวาดอะไรมา มาใกล้ๆมาใกล้ๆมองไม่เห็นมาใกล้ๆ
มีอะไรบ้างมีต้นคริสต์มาสแล้วก็อะไรบอกครู
มีต้นคริสต์มาส
กับ
อ่า
ตุ๊กตาหิมะ
มีตาหิมะ
แล้วก็
คุณพ่อช่วยเต็มที่ค่ะแล้วอะไรอีกคะคุณลูก
อืม
เก็บ
น้ำชาวาดเองไหมคะ
บอกครูสิ วาดเองค่ะ
วาดเองค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้น้ำชาหน่อยค่ะคุณพ่อเก่งมากค่ะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมค่ะอ้าวคนสุดท้าย
ครูเมื่อไหร่จะเริ่มเรียน
ท้ายโบนัสค่ะ โบนัส ไหนเล่าให้เพื่อนฟังดูวันนี้โบนัสใส่ชุดสวยเลย โชว์ผลงานสิคะเสร็จหรือยังคะ โบนัสได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ ได้ยิน อ่าโบนัสเล่าสิคะลูกหนูวาดอะไรอะไรคะ ไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ โอ้โห สวยงาม เอาไหนเล่าซิมีอะไรบ้างคะ คล้ายๆของคุณครูเลย อ้าว มีต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะ อ่า ต้นคริสต์มาสสองต้น แล้วก็มีอะไรอีกคะ ตัวกลมๆ คุณครูไม่ได้ยินเสียงหนูเปิดไมค์หรือยังลูก อ่า มีต้นคริสต์มาสสองต้น
เสร็จแล้วก็
แล้วก็ม
อันีนี้
snowman ใช่ไหมคะ
ใส่ลงไป
อ่า เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เสร็จได้แล้ว
เยี่ยมมากเลย ทีนี้วันนี้เราเต้นไปแล้ว ร้องเพลง Jingle Bell ไปแล้ว เด็กๆดูหนังสือที่หน้า ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ
โอเค
ยี่สิบสองกุโส เรานะคะมาดูหนังสือนะคะ Alpha Kids นะคะ Alpha Kids เปิดไปหน้า ยี่สิบสอง ต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะคะคำสั่งเรื่องคริสต์มาสคำสั่งเขาบอกว่า listen sing the song and write the lyric word listen sing the song and write the lyric word ฟังร้องเพลงและเขียนคำศัพท์ให้สัมพันธ์กัน เมื่อกี้เราร้องเพลงเต้นไปแล้ว Jingle bell jingle bell jingle bell jingle all the way Oh what fun it is to ride in a one horse open
อืม
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
ทีนี้ข้างล่างเขาบอกว่าให้เด็กๆเติม ใครเติมเสร็จแล้วยกมือ ใครรู้ว่าเติมอะไร เราต้องเติมอะไร Day วันนี้คือวันอะไร Christmas Day เด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ ใครไม่รู้ว่าเติมยังไง นี่เลย ด้านบนนี้เลย บนหนังสือเห็นไหมคะ นี่เลยเขียนตามนี้เลยค่ะ หน้ายี่สิบสองเขียนคริสต์มาสเติมลงไปด้านล่างนี้เลยค่ะนะเขียนทั้งบนนี้เลย ตัวหนังสือสีขาวด้านบนเลยค่ะ Christmas Day แปลว่าวันคริสต์มาสใครยังเขียนไม่ได้คะ Christmas Day C ตัวใหญ่ H R I S T M A S Day D A Y เด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะว่าเขาเขียนมาให้แล้ว ยากจังเลยอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะ C C ค่ะ C S R I S T M A S Christmas Day D A Y ไม่ต้องเขียน เพราะว่าเขามีมาให้แล้ว ใช่ไหมคะ
We wish you
หน้าใครเสร็จ
Merry Christmas We wish
แล้วคะ ยกมือมาหน่อยจ้า อ้าวยิปซี่เสร็จแล้ว นาบุญเสร็จยังคะ เดี๋ยวเพิ่งหาหยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งหา นาบุญเสร็จหรือยัง อ้าว เจ้าขุนเสร็จแล้ว คุณเสร็จหรือยังคะลูก คุณสามทับ
เสร็จแล้ว
ครับ
น้องตาเสร็จแล้วค่ะ แล้วค่ะ
เสร็จแล้วสมหญิงเสร็จแล้ว
คุณเสร็จแล้วครับ
เอวาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่เคยเห็นหน้าเอวาเลย อันนาเสร็จแล้วคุณอันนาเก่งมาก
นะคะ
พูด
ค่ะลูก
เสร็จแล้วครับ
อะไรเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วภูมิเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
คนทุกคนเลย ยากไหมคะ
ไม่
ไม่
ไม่ยาก
ยาก
ค่ะครูคะ
อะไรมือสวยไหม
เรียนเสร็จแล้วค่ะ
สวยๆนะคะลูกสวยเขียนเหมือนที่ครูยุเขียนเมื่อวานในคริสต์มาสตัวสีแดงแบบเนี้ย เลยเขียนเหมือนเมื่อวานนี้เลยแบบนี้เลย ใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้ว ยกมือมา เย้
เย่
เก่งมากค่ะอ้าวภาษาอังกฤษในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับหน้าต่อไปเด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะ
คุณครูเรายังไม่ได้ทำเลย
อะไรนะ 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 ดูสิถามแล้วก็จากไป ถามแล้วก็จากไป
ไม่ได้หรอ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอยากเล่าหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เยี่ยมมากค่ะ อ้าวหน้าต่อไปของภาษาอังกฤษนะคะ Season and Weather นะคะ ยังไม่เรียนนะคุณครูจะบอกเด็กๆก่อนนะทุกคนฟังดีๆนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้คุณครูจะสอนชุดกิจกรรมชุดที่ห้านะคะ ใครยังไม่มาเอาที่โรงเรียนมีไหม
ไม่
พรุ่งนี้คุณครูจะสอนชุดกิจกรรมชุดที่ห้านะคะชุดกิจกรรมชุดที่ห้าในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะไม่ใช้สมุดแล้วในวิชาภาษาอังกฤษคุณครูจะหากิจกรรมอย่างอื่นแล้วก็มีทบทวนมาให้เด็กๆด้วยนะคะในสัปดาห์หน้านะพรุ่งนี้เรียนชุดกิจกรรมชุดที่ห้าเด็กๆเก็บไว้ วางไว้บนโต๊ะเลยส่วนหนังสือภาษาอังกฤษ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะถ้าสมมุติว่าโรงเรียนเปิดเรียนนั่นหมายความว่าเนี่ย เด็กๆจะเรียนถึงเท่านี้แล้วหลังจากนั้นจะเป็นการประเมินผลกลางภาคเรียนแล้วเนี่ยเราเรียนมาหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมคะเราเรียนเราเปิดตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนนะตอนนี้วันนี้สิบห้าแล้วนะ อืม เสียงวีดไหมคะลูก
กดเงี้ยเปิด กดนี้
เสียงคุณครูวีดไหมคะ มันมีเสียงอะไรแทรกไหมคะลูก ติ้งติ้งติ้งอ่ะเดี๋ยวเราร้องเพลงแล้วเต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วอ่ะไม่ใช่เราจะกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวจะเรียนวิชาต่อไป ติ้งติ้งติ้ง เฮ้ ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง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 
อืม เออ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 
ดูคอปเตอร์คอปเตอร์จุกไปไหนวันนี้ คอปเตอร์สนใจครูยุหน่อยลูก
ค่ะดีดกีตาร์ให้ครูยุอยู่ครับ
โอ้ย
อันนี้ตอบอันนี้ตอบแต่มันก็แบบเอ้ย มันก็ดี เวลา เดี๋ยวมันแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันอืม มันก็แบบ
โอเคสำหรับวิชาภาษาอังกฤษไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
คุณครูค่ะเมื่อกี้ครูเหนื่อยไหมคะ
ใครถามใคร ถามคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อเด็กๆคุณครูทำได้เสมอค่ะ เย้
ตั้งใจเรียนนะ ขออีกสามรอบค่ะ
ขออีกสามรอบเหรอคะ
ไปสามรอบ
ไม่เอาอะค่ะ พรุ่งนี้จะเก็บไว้เต้นเพลงอื่นบ้างอะค่ะ เพลงนี้ไม่อยากเต้นแล้ว พรุ่งนี้เอาเพลงอื่นดีไหมคะวาวา เดี๋ยวคุณ
โอเคค่ะ
วาวาแกล้งครูยุเหรอคะ
รักค่ะ
รักค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆพักดื่มนมนะคะลูก อ้าวนม เข้าห้องน้ำ อ้าวไปเปลี่ยนชุดก่อน ใครรู้สึกว่าเต็งร้อนไปเปลี่ยนชุด เอาหมดแล้วภาษาอังกฤษ Christmas Day ปูนคุณร้อนไหมลูก คุณไปถอดชุดก่อนก็ได้นะ คุณบอกไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนคุณอดทนได้เยี่ยมมาก อ้าวพักดื่มนมก่อนค่ะ เด็กๆพักดื่มนมนะคะ เข้าห้องน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยนะคะ เข้าห้องน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อย ตกลงมัน มันเกี่ยวกับอะไรครู
ทำไมไม่ใช้ลำโพงอ่ะ
ใครฮะ
พ่อทำไมไม่ใช้ลำโพงอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเสียงมันดังแล้วไงฮะบ๊ายบายค่ะวิชาภาษาอังกฤษจบแล้วนะคะเดี๋ยวเจอวิชาต่อไปนะคะ